ครับ สวัสดีครับ ผมโอ๊ตวรุณนะครับ เอ่อ วันนี้พอดีได้ ตู้ครับ เป็นตู้ ตู้เสื้อผ้ารุ่นเก่านะครับ เป็นกุไม้อัดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ มาปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ ไว้ทำเป็นชั้นใส่โหลประกัดนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันครับ นี่เป็นตู้เก่านะครับ เขาให้มาฟรีนะครับ ก็มี ด้านบนนะครับที่กุ แต่ตัว ตัวโครงตัวอะไรก็ยัง สภาพดีอยู่นะครับ นะ ครับ ก็ตอนนี้เราใช้เป็น สติกเกอร์นะครับวอลเปเปอร์นะครับ วอลเปเปอร์แบบสติกเกอร์นะครับ แปะขอบข้างนะครับ ก็ด้านในไม่ทำอะไรครับ เดี๋ยวจะทาสีครับ เป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวก็จะทา เป็นสีขาวเก็บงานครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ เออไม่ถึงกับสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็พอใช้ได้นะครับ ไว้ใส่ ปากกัดโชว์ได้สวยๆครับ อาจจะวางข้างล่างหรือว่าอาจจะวางข้างบนนะครับ บางทีก็จะทำเป็นชั้นหนังสือนะครับ เอ่ออันนี้ก็คือตู้เก่านะครับ เขาไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยให้มาฟรีๆครับ แล้วก็หมดค่า เอ่อ วอลเปเปอร์สติกเกอร์นะครับ เก้าสิบบาท อ่าสีก็เป็นสีที่เหลือนะครับ เหลือจาก ทำห้องเช่าทำบ้านอะไรเงี้ย ก็ไม่ถึงก็เรียบร้อยครับ ก็ใช้งานได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม